โอเคนะครับ ก็สำหรับติวเตอร์นี้เป็นติวเตอร์จากทางคุณจักรนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการขึ้น ตัวหลืบไฟนะครับ แบบนี้ทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วพอทำหลืบไฟมันก็ต้องทำแผนที่ชุดนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเห็นภาพรวมนะครับ ว่าจริงๆแล้วงานมันควรจะขึ้นยังไงนะครับเนาะโอเคงั้นเบื้องต้นเดี๋ยวผม save reference นี้เข้ามาก่อนนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการทำงานนะครับ โอเคนะ จากนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะพับนะตัวงานไปก่อนนะครับ ผม set area ของพื้นขึ้นมาง่ายๆก่อนนะครับเนาะสัก3คูณ4แล้วกัน นะครับ เป็น กว้าง 3 ยาว 4 เมตรแล้วกัน นะครับ กด finish นะ จากนั้นแล้วก็เซตกำแพงครับนะตาม follow ตามรูปเลยนะครับ คราวนี้กำแพงเนี่ยผมจะเซตให้มันอยู่ on บนพื้นนะครับ โดยการเลือกแบบ finish interior นะครับ ผมจะ start การเขียนจากฝั่งนี้แล้วกัน เนาะง่ายๆอย่างนี้นะครับ ให้เราปรับไปที่ 3D ครับนะ select กำแพงทั้ง 3 ผนังเลยนะครับ ปรับ unconnected ให้เป็น level 2 ครับนะจะได้ เขียนงานได้ง่ายขึ้นนะ จากนั้นไปที่ตรงบริเวณของตัวงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม set up ในส่วนของชิ้นงานนะครับ ตามรูปภาพกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมีรูปนะ insert ไฟล์รูปที่เราทำ reference ไว้เข้ามาในงานนะครับ เนาะ ผมเลือกไฟล์ JPG ไว้ที่ desktop นะครับ แสงเมื่อสักครู่อาจจะเซฟไม่ติด เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่ตัวของดาวน์โหลดก็ได้ฮะ ว่าเข้ามาแล้วหรือเปล่า อาจจะเข้ามาอยู่ที่ดาวน์โหลดแทนนะครับ ไม่เป็นไร โอเค วางลงไปเลยครับข้างๆนะได้ดู space ได้ง่ายๆโอเค นะครับ เบื้องต้นเลยเดี๋ยวผม set reference ก่อนนะครับ ลากเข้าไปแบบนี้ นะครับ ปรับระยะครับนะ 6,600 โทษทีนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นแล้วเดี๋ยวเรา set up นะฮะในส่วนของตัวโครงตู้นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คราวนี้โครงตู้เนี่ยที่ set up ได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็เซตเป็น mass ไปก่อนนะครับนะวิธีการเซตเป็น mass เนี่ยเซตได้ง่ายมากนะครับ ก็คือไปที่คำสั่งของModel in Place นะ เลือกไปที่ Furniture นะครับ กดโอเค นะครับเนาะจากนั้นเลือกไปที่ตัวของ Extrusion เลยครับ เลือกสี่เหลี่ยม เส้นทับกันไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเรา trim ออกอยู่แล้วนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง trim ฮะ ครับ เส้นที่เหลือค้างนะครับเราเช็คดูอีกทีนึงนะครับถ้ามันมีส่วนที่ต่อเนื่องกันก็ trim อีกรอบหนึ่งนะ เส้นตรงนี้มีรอยต่อนะครับ ลบทิ้งแล้วก็ trim ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับให้เป็นเส้นเดียว ทั้งหมดนะครับพอเราได้แล้วกด finish ครับนะ ผ่านไปที่ 3D ครับดันความสูงของ top นี้ ให้สูงไปที่2600นะครับนะเอาสุดตัวของ ฝ้าเลยนะครับนะโอเคตามตัวงานประมาณนี้นะครับจากนั้นแล้วนะฮะก็ให้เราไปที่ตัวของตำแหน่ง top อีกทีหนึ่งนะครับเนาะมันก็จะมีในส่วนของตัวชิ้นงานนะครับที่เราจะต้องทำการเจาะวอยถูกไหมฮะทำการเจาะวอยในแต่ละฝั่งนะครับเดี๋ยวเราเลือกนะตัวที่เราจะเจาะวอยเข้ามาใช้ได้เลยนะครับผมจะไปที่คำสั่งของ create นะเลือก void form นะครับ เนาะทำแบบเดิมเลยนะฮะ ลากสี่เหลี่ยม นะครับ เซตระยะประมาณ เอา1.50 เมตรแล้วกันนะครับกลมๆถ้าดูว่าลึกไปเดี๋ยว ดันเข้ามาหน่อยก็ได้ครับ ดันไปสัก1 เมตรแล้วกันนะ กำลังดีนะครับกด finish ครับนะแล้วก็เซตความสูงไว้ที่650นะครับ650 enter นะจากนั้นแล้วไปที่ตำแหน่งของเซาครับนะไปดูว่าช่องวอยเนี่ยมันถูก shoot up ที่ start เท่าไหร่ที่ end เท่าไหร่นะ end เนี่ยผมให้ปรับไปเลยครับ1650นะ1650พิมพ์ตัวเลขให้โดนนะครับ อีกทีฮะ มันปรับยากนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะครับ เริ่มจากจุด start ก่อนนะครับ850 enter นะครับและจุดสูงขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่1650 enter นะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้ว650ก็ยังดูว่าน้อยนิดนึงนะอาจจะเป็น1750ก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับได้แล้วนะครับ โอเคนะครับดู 3D view ครับเนาะถูกเจาะเป็นวอยแล้วเห็นไหมนะครับถูกเจาะเป็นวอยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรับนะครับในส่วนของแมสที่ตัดเนี่ยนะครับคัดไปเลยนะ คัดตัวงานไปให้ชัดเลยนะครับ เลือกคำสั่งคัดนะคลิกไปที่ตรงบริเวณตำแหน่งที่เป็น void ครับแล้วก็คลิกไปที่แมส เห็นไหมครับคัดเรียบร้อยแล้ว เนาะนะคราวนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ตัว top อีกทีนะ เราไปดูตรงนี้นิดนึงครับ เราเห็นว่ามันมีตำแหน่งตู้เตี้ยอยู่ข้างล่างถูกไหมครับ เดี๋ยวเราค่อย set up กันนะ แล้วส่วนที่เหลือข้างบนเนี่ยจะเซาะร่อง จะเว้นร่องยังไงเนี่ยไม่ยากแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก่อนอื่นเลยนะครับทำส่วนที่ต้องทำก่อนนะครับ ก็คือตัวชุด border ชุดที่2นะครับที่มันจะเกิดขึ้นในงานนี้นะครับให้เราทำการกด finish ก่อนนะกด finish ก่อนนะครับ ไปดูที่ 3D นิดนึงนะครับเนาะมันจะมีชุดที่เราจะต้อง build ขึ้นไปอยู่ในบรอยนี้นะครับทำทีละส่วนนะครับมาให้กำแพงชุดนี้นะทั้ง 3 ผืนเนี่ยปรับลงมานะครับ จาก level 2 เนี่ยเราปรับไป connected เลยก็ได้นะครับ ปรับไปที่อยู่ที่3 0 0 นะนะครับ จากนั้นแล้วในส่วนของตัวฝ้าเพดานครับเนาะเราก็จะ set up นะครับ ตัวฝ้าเพดานเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ceiling ใส่ระยะไปที่ระยะอยู่ที่ 2600 ถูกต้องแล้วนะครับเนาะแล้วก็สเก็ตครับ เลือกสี่เหลี่ยม เลือกเป็น plane นะ แล้วก็เขียนทับลงไป กด finish นะนะครับเนาะคราวนี้พอเราได้ตัวของห้องโดยรวมแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ in detail แล้วนะ in detail ที่จะใช้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือส่วนของ top ถูกไหม top ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัวของแปลนอีกทีหนึ่งนะ เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแปลนเนี่ยมันมองเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมปรับ wireframe ก่อนนะจะได้เห็นว่ามันจะมี area ของ top อยู่นะครับ ให้เราเขียน area ของ top เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ model in place ก็ได้นะจริงๆแล้วมันควรเขียนอยู่ใน grouping เดียวกันนะครับ edit in place เลยครับ เลือก extrusion นะครับ เลือกสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็ตัวเต็มนะครับ จากนั้นแล้วลบเส้นด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง trim trim เหมือนเดิมนะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ crop แล้วก็ trim กด finish นะปรับความหนาเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนะครับ ไปที่ตัวรูปด้านก่อนนะครับ ดันขึ้นไปครับ on top ถูกไหมฮะ ปรับความหนาเป็น25 มิลนะครับ ปรับความหนาเป็น 25 มิล copy นะฮะ copy ไว้ข้างบนอีก 1 ชิ้นนะครับ กด content move ไปแปะไว้ข้างบนไว้นะครับ เนาะเรียบร้อยนะ จากนั้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนนะครับ ตัวของ plane นะครับ ซึ่งมันเป็นคิ้วตัวงานเนี้ยเข้าไปนะครับ เลือกไปที่ตัว extrusion อีกทีนะฮะ คิ้วเพิ่มขึ้นมา ถูกไหมครับ ปรับส่วนนี้ก่อนนะ เป็น 25 นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ คลิกเส้นสีชมพูด้านในปรับเป็น 25 นะครับ กด finish นะ ไปที่เซานะครับ ดันกิฟขึ้นไปอยู่ข้างใต้ครับ ล็อก ดันกิฟขึ้นมาอีกนะฮะ แล้วก็ล็อก นะครับ เรียบร้อยนะ คราวนี้เราค่อยมา set up เรื่องตู้ครับนะ ตู้ที่เราจะใช้นะครับ เราใช้เป็นตู้แบบลักษณะของตู้ built-in ที่เป็นโครงปกตินี่แหละนะ ก็เลือกไปที่ตัวของ คำสั่ง extrusion นะครับ จริงๆแล้วโครงนี่มันดันขึ้นสูงกว่านี้อีกได้ไหม มันก็สามารถทำได้ นะครับ อาจจะดันขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะดันเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะ ขึ้นไปสัก 60 เซน นะครับเนาะ มันจะได้เป็น area ของงานนะฮะ ลบนี้ออกก่อนนะครับ ดันขึ้นไปอีก 60 เซนครับ เนาะ โอเค ที่เหลือก็คือดันกิฟเนี่ยร่วมขึ้นไปครับ ล็อกนะเราจะได้ทำตู้ได้เยอะขึ้นนะครับ คราวนี้ตู้เนี่ยมันจะทำอยู่แค่ฝั่งเดียวนะ ปรับตรงนี้ไปได้เลยนะครับ wireframe นะ เพราะเราจะทำตู้เต็มแค่ฟากเดียวนะครับ เลือกไปที่ create ครับ เลือกไปที่ extrusion นะ กด pick นะครับ ด้านหลังเนาะ มันต้องปรับที่นี่ก่อนนะ hidden line นะ ไม่งั้นมันจะกด pick a plane ไม่ได้นะครับ กดกำแพงก็ได้นะครับ จากนั้นแล้วก็ปรับตรงนี้กลับไปเป็น wireframe อีกรอบหนึ่งนะ ลากสี่เหลี่ยม นะครับ ตรงนี้ปรับเป็น800 นะ อีกทีนะครับ ผมไม่ได้คลิกเส้นข้างล่าง คลิกเส้นข้างล่างปรับเป็น 800 นะ โอเคนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งนะครับ สี่เหลี่ยมนะ ปรับ offset อีกทีนึงนะครับ ลบ 20 นะทำโครงตู้ขึ้นมานะครับ กด finish ครับ ใส่ depth เข้าไป 300 450 ก็ได้นะ โอเค จากนั้นแล้วไปดูที่ตัวแปลนนะ เราจะเห็นว่าตู้ลอยเนี่ยมัน depth ขึ้นมาแล้วเนาะ จริง depth เนี่ยอาจจะอยู่สัก 350 ก็ได้ครับ นะ 450 ดูลึกไปนิดนึง นะครับ ผมจะเปิดนะครับ ตัวบานเปิดขึ้นมา ซึ่งผมเก็บไว้ ในนี้นะฮะ ไปที่คำสั่งของ ตัว Family Fitting นะครับจะมีบานเปิดที่ผมเตรียมไว้นะ เอามาใช้นะครับ Open นะ แล้วก็โหลด into project เข้ามาครับ นะครับเอาวางไว้ก่อนนะ บานเดียวเนี่ย ที่เซาเนี่ยนะครับเอาขึ้นบนให้ถูกต้องก่อนนะ โอเคยังขาดอีกเท่าไหร่ครับดึง dimension เช็คเลย800ใช่ไหมครับความสูง800ครับก็ดัน edit ขึ้นไป h เป็น800นะ เนาะโอเค จากนั้นแล้วค่อย mirror ครับนะ ก็สั่ง mirror ได้เลย เป๊ะนะครับ จริงฟิตไปนิดหน่อยด้วยซ้ำนะเดี๋ยวต้องขยับนะครับนิดหนึ่งนะฮะ ขยับได้นะครับ move ด้านข้างนะครับ เนาะส่วนตัวของ void นะครับ เดี๋ยวขยับหลังสุดนะตัว void มีตัว void ตัวหนึ่งนะที่เราต้องขยับเหมือนกันนะ เวลาปรับ adjust พวกนี้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับ ตัว backing ด้วยนะครับ backing มันเกินนะ โอเค ได้อยู่นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะ โอเคนะครับเรียบร้อย นะฮะทีนี้เวลาเราปรับ adjust พวกนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะ concern ตามมานะครับก็คือเรื่องของตัวงานด้วยนะครับเดี๋ยวผม ขอทำการตัด section นิดหนึ่งนะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้วางหลืบไฟนะเราเอาแผนที่ก่อน อ่ะมาแล้วใกล้เคียงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวางหลืบไฟนะครับวางหลืบไฟในนี้นะฮะ หลืบไฟเนี่ยเวลาวางยังไงครับวางแบบนี้ฮะเราจะต้องเผื่อพื้นที่สำหรับการทำหลืบไฟด้วยนะ edit in place นะครับ ไอตัวโครงตู้ชุดที่เราใช้ทำเนี่ยนะครับเราต้องเผื่อแกปเข้ามานิดนึง นะครับจริงๆแกปตัวนี้เราเปิดจากไอ้นี้ได้นะครับเราเปิดจากส่วนของ reference ช่วยได้ อาจจะใช้50มิล นะครับปรับตรงนี้ได้เลย50เนาะดังนั้นตู้ตัวนี้อาจจะต้องดึงเข้ามาสัก50ถูกไหมครับถูกไหม นะ คลิกตรงนี้ก่อนนะปรับไปที่ 3D ปรับทุกอย่างเป็น wireframe ก่อนนะครับ คลิกไปที่โครงตู้ก่อนนะครับ จากนั้นเลือกไปที่แว่นตาครับ ปรับเป็น isolate element นะ ผมจะใส่ตัวของsweep เข้าไปแล้วนะครับ รอบนี้เลือก sweep ฮะ pick path เส้นบนเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการ finish ครับนะ edit profile นะครับ และเขียนโปรไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นตัวซ่อนไฟนะครับ จริงๆแล้วตัวซ่อนไฟเนี่ยนะ เราจะเขียนจากตัว backing ตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ 50 ก่อน ถูกไหมฮะ จากนั้นแล้วก็ backing ขึ้นไป 20 ถูกไหมครับ เนาะ 50 ฮะ แล้วก็ backing ขึ้นไปข้างบนสุดก็ได้นะครับ เนาะ 20 อีกทีนึง จริงๆใช้ 10 มิลก็ได้นะครับ เพราะว่า backing ข้างหลังเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะวิ่งแค่ 10 มิลนะฮะ10 มิล วิ่งตรงลงมานะครับ วิ่งกลับเข้าไป แบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นกด finish ครับ 1 2 เห็นไหมครับ สุดแนว ถูกไหมฮะ จากนั้นตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะ set up การซ่อนไฟนะครับ เรา set up จากตรงนี้ได้เลยนะ เราใช้เป็น extrusion ก็ได้นะครับ แต่จริงๆ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นลักษณะของ sweep น่าจะง่ายกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราหมุนกล่องเอียงขึ้นข้างบนนิดนึงนะ เราเอียงแนวของตัวงานขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ เราปรับตรงบริเวณนี้นะครับ เพิ่มเส้นลงไปนะ โดยการเลือกไปที่คำสั่ง pick line นะครับ เคลียร์อีกทีครับนะเคลียร์อีกทีกด finish ก่อนนะครับ Reset topology ครับ กด finish อีกรอบหนึ่ง Sketch Path ค้างไว้นะครับ ผมกดกระบาดก่อน โอเค finish ก่อนนะครับ แล้วก็ reset topology นะครับ ปรับเป็น hidden line ครับนะ คราวนี้เราไปดูรูปแบบของ section เมื่อสักครู่อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่า โอเค ตัวงานเราเนี่ย เป็นลักษณะของตัว body นะครับ ที่เป็นตู้ข้างหน้าก็จริงนะ แต่พอเราตัด section ลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าตู้เรามันมี backing หรือเป็นซ่อนไฟอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ setting นะครับ ตู้ลอยง่ายๆนะ กับกรณีที่เราต้องการจะ build เป็น body ก่อนนะครับเนาะให้เห็นไอเดียวิธีการ เซตนะครับในส่วนของการทำซ่อนไฟนะครับ ส่วนตัวโลโก้หรือเส้นเนี่ยเราใช้เป็น detail item set เป็นตัวลักษณะของ section LED ก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นโมเดลนะครับ ส่วนการเรียงแสงเนี่ยเวลาเรา set up เนี่ยเราไม่ได้เซตจากตัวดวงไฟนะเดี๋ยวเราใช้ material ช่วยนะครับ อย่าง LED ส่วนใหญ่ทั่วไปชอบเซตกันแบบนี้นะก็ใช้แบบนี้ set up กันก็ได้นะครับ ก็สะดวกดี เรื่อง multiply นะนะครับ แล้วก็ grouping ไว้นะครับ grouping ไว้ไปที่ annotation นะครับ เลือกไปที่ create group นะครับ LED นะครับ เวลาที่เราจะทำงานใหม่นะครับ ทุกครั้งก็ไม่ต้องไปเสียเวลาพิมพ์ละ ไปที่ place detail group เลย มี LED มา แล้วก็วางลงไปที่งานได้เลยนะฮะ จะวางกี่ section วางได้หมดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการงานแบบนะครับ เกี่ยวกับการทำไฟซ่อน LED นะครับ การทำ section ทำยังไงเนาะไอ้ส่วนตัวโครงตู้ที่เป็นลักษณะ built-in เนี่ย ผมขึ้นเป็น mass ง่ายๆนะครับ ก็เลยขึ้นให้ดูเป็นลักษณะนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราต้องการทำโครงที่มันมี option อยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็จะแนะนำให้เขียนเป็นลักษณะของโครง section ไปเลยจริงจังไปเลยนะ น่าจะง่ายกว่า น่าจะดีกว่านะครับ โอเคนะ ก็สำหรับการทำงานนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเขียนการซ่อนไฟนะครับ ของตัว section งานที่เป็นลักษณะตู้ลอยนะครับ ที่เราต้องการซ่อนไฟก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับนะ